มคือสูตรปตท ปลายเรารู้ ต้นเรารู้ ปัญหาคือเทอม เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องหาเทอมก่อน เทอมคืออะไร เทอมคือปตทเหมือนเดิม แต่เอาทอออก เพราะเทอมมาอยู่ข้างหน้าละ ทอมาอยู่ข้างหน้าละ เอาปกับตก่อน อ่ะ ปกับต ปลายลบต้นค่ะ หารด้วยหอหีบคือระยะห่าง มันจะห่างเท่ากันอยู่แล้ว อนุกรมในข้อนี้จะไม่มีห่างแบบหนึ่งไปสองไปสามหรือเป็นเลขยกกำลังนะ มันจะห่างห่างเท่ากันนะคะ เป็นการบวกขึ้น ในสูตรของการในการหาผลรวม อ่า อนุจะเป็นอนุกรมที่เป็นอนุกรมการบวก อ่า บวกด้วยตัวเลขเดียวกัน และขอแอบบวกหนึ่งไว้นะคะ อย่าลืมบวกหนึ่งนะ ปลายคือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต้นคือสี่สิบเก้า ระยะห่างห่างกันอยู่ อ่า เรียนอนุกรมมาแล้วค่ะ ห่างกันอยู่สามค่ะ อย่าลืมบวกหนึ่งค่ะ หารเลขกันลบเลขกันเรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยมาบวกด้วยหนึ่งนะคะ ข้างบนลบกันได้หนึ่งร้อยสองค่ะ หารด้วยสามบวกหนึ่ง อ่า ขออนุญาตไม่ตรงตามหลักทางคณิตศาสตร์นะ หนึ่งร้อยสองตั้ง หารด้วยสาม หารออกมาจะได้สามสิบสี่นะคะ อย่าลืมบวกหนึ่งนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะ จะได้เท่ากับสามสิบห้าค่ะ ไม่ได้ตอบสามสิบห้านะ แต่ใครตอบสามสิบห้าก็จะแย่ละ คือตัวแรกก็สี่สิบเก้าแล้วตัวสุดท้ายก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบวกกันยังไงได้สามสิบห้าอ่ะคิดนิดนึงนะ มีเซนนิดนึงนะคะ เอ๊ะ นิดนึงเนาะ สามสิบห้าคือเทอม เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะไปที่สูตรปตทนะคะ อ่า ปตทเห็นไหม เขียนไปเลย บวกคูณหารด้วยสองนะคะ อันนี้ไม่มีบวกหนึ่งนะ กลับไปดูสูตรด้วยนะคะ ปลายคือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต้น ขออนุญาตมาฝั่งนี้แล้วกัน เริ่มดึกลายมือยิ่งอ่านไม่ออกนะคะ ต้นของเราคือสี่สิบเก้าค่ะ เทอมของเรา อ่า ได้มาแล้วนะคะ หารด้วยสองบวกหนึ่งไหม ไม่ เนี่ย โกหกตัวเองอีกแล้วนะคะ อ่ะ บวกลบคูณหารนะคะ ขออนุญาต สองร้อยนะคะ คูณสามสิบห้า หารด้วยสอง เอาสองไปหารหนึ่งร้อยก่อนได้หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ สามพันห้าร้อย นั่นเอง ถ้าเอาหน้าตัวเองใส่จะมองไม่เห็นนี่ก็จะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค ข้อนี้จะใช้สอง จะทำสองครั้งนะคะ คือหนึ่ง หาเทอมก่อน สอง หาผลรวมนะคะ คำตอบคือ สามพันห้าร้อย ค่ะ อ่า ข้อนี้เป็นการหาผลบวกที่ไม่ได้เรียนกันตั้งแต่